ยิ่งขายแพงยิ่งขายดี คุณเจ้าของธุรกิจเหนื่อยไหมที่ต้องแข่งขันในสงครามราคา คู่แข่งตัดราคากันไปกันมา สุดท้ายยิ่งขายยิ่งขาดทุน ความลับนี้กว่าผมจะได้มาหมดเงินไปเป็นล้าน นั่นก็คือคนไม่กลัวซื้อของแพง แต่คนกลัวซื้อของผิด เวลาคุณซื้อของคุณจะดูอะไรก่อน ใช่ฮะ รีวิว เพื่ออะไร เพื่อเช็คความน่าเชื่อถือของคนขาย คุณกลัวของไม่ตรงปก กลัวไม่ได้ของ กลัวสินค้าไม่เป็นแบบที่คิดเอาไว้ จริง ๆ แล้วคุณกลัวที่จะซื้อของผิดมากกว่า เพราะถ้าซื้อผิดเงินก้อนนั้นที่ซื้อจะไร้ค่าไปในทันที เสียดายใช่ไหมฮะ บางคนยอมจ่ายเงินแพงขึ้น เพื่อทำให้ตัวเองมั่นใจว่าจะได้ของที่ถูกต้องจริง ๆ ในหนังสือขายดีเพราะขึ้นราคา บอกว่าการใส่เรื่องราวเข้าไปในสินค้าทำให้เราสามารถขึ้นราคาได้ โดยที่ลูกค้ายอมจ่าย เพราะลูกค้าจะรู้ได้ทันทีว่าการซื้อสินค้าชิ้นนั้นไม่ผิดอย่างแน่นอน มีบริษัทรับสร้างบ้านก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยเอโดะ เจ้าของบริษัทรุ่นแรกๆ คือผู้บริจาคไม้สร้างศาลเจ้าที่ดังที่สุดในภูมิภาคหนึ่งของญี่ปุ่น ผู้เขียนแนะนำให้เจ้าของบริษัทแห่งนี้ก่อนจะนำเสนองานให้บอกเล่าเรื่องนี้กับลูกค้าทุกรายก่อน จากนั้นก็เอาหลักฐานมาประกอบให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ แล้วก็ขึ้นราคาให้แพงกว่าตลาด 30% ผลคือขายดีขึ้นเวอร์ ลูกค้ามากมายรู้สึกชื่นชมจุดเริ่มต้นของบริษัทแห่งนี้ พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้บริษัทนี้เป็นผู้สร้างบ้านให้มากกว่าบริษัทรับเหมาก่อสร้างทั่วไป จำไว้ว่าคนไม่กลัวซื้อของแพง แต่คนกลัวซื้อของผิดต่างหาก